พี่สาวคนโตกับพี่ชายพี่เขย ได้มาทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ เพื่อหาเงินเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัว นะครับ หลังจากนั้นนะครับชายสองคนชายหนึ่งคนพี่ซึ่งเป็นเขย กับพี่สาวคนโต นะครับก็ได้ทำงานแล้วก็อยู่กินกันมาจนมีลูกชายสองคน เราจะรวบรัดตัดตอนเลย นะครับลูกชายสองคน หลังจากนั้นนะครับก็ได้เอาลูกชายสองคนเนี่ย ให้ผู้เป็นแม่ผู้เป็นตาผู้เป็นยายดูแลในช่วงนั้น นะครับ ในช่วงนั้นช่วงแรกๆเกิดก็ให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ดูแลช่วงนั้นหลังจากนั้นก็ เขยนะครับไอ้เขยกับ พี่สาวคนโตก็ เดินทางเข้าเมืองกรุงมาหาเงิน จ่ายค่านมจ่ายค่าเลี้ยงดู ให้ผู้เป็นลูก นะครับ ทำมาหากินกตัญญูต่อพ่อแม่ นะครับ แล้ววันนี้ หลังจากนั้นลูกชายสองคนก็เริ่มโตขึ้น เริ่มเดินได้เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ ก็คิดว่าจะเอาหลานสองคนไปเรียนอยู่ที่สมุทรปราการ แต่ช่วงนั้นที่ยังจะไม่ได้เข้าเรียนก็เลยให้ลูกคนโต ดูแลน้องคนเล็กไปก่อน ในช่วงนั้น แล้ววันนี้ครับอีดำปากหมานะครับได้ออกมานั่งไลฟ์สด หาว่าลุงป้าคู่หนึ่ง นะครับลุงป้าคู่หนึ่ง ขังลูกตัวเองไว้ในบ้าน พยายามเปรียบเทียบ ว่า ลุงป้าคู่หนึ่ง ขังลูกแต่ฉัน ลูกฉันเสียแต่ฉันถูกประนามหยามเหยียด นะครับพยายามเปรียบเทียบต่างๆนานา พยายามโยนความผิดให้กับไอ้คนที่เป็นเขยกับพี่สาวคนโตในนิทานเรื่องนี้ครับ มึงมาฟังกูอีเวน งานตั้งแต่7 โมงเลิก2 ทุ่ม เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกเขาเพื่อหาเงินมาเลี้ยงพ่อตาแม่ยาย ทำโอ นะครับหาเงินทุกอย่างทุกหยดแรงงานแรงเหงื่อของเขาด้วยความสุจริตของเขา นะครับ เขาไม่ได้ขังลูกอีเวน มึงเข้าใจไหมตอนเที่ยงเขาก็กลับมาดูแลลูกเขา อีสัตว์มึงไปใส่ร้ายเขาว่าเขาขังมานี้ เขาไม่ได้ขัง นะครับ เขาให้อยู่ในบ้านกันสองคน แล้วเขาก็ไปทำงานตอนเที่ยงเขากลับมา มึงเป็นอะไรมึงอีดำ อ๋อพยายามออกมาแฉ ให้ไอคนส่งพระหัวร้อนเหรอ ให้พี่เขยพี่สาวหัวร้อนเหรออีดำ มึงพยายามออกมาเนี่ยออกมาตอนเนี้ยมึงออกมาเล่นเรื่องเนี้ยมึงพยายามให้พี่เขยกับพี่สาวมึงหัวร้อนเหรอ อีเวน เขาทันเกมมึงหมดแหละเอากดไลค์ครับกดไลค์ครับ กดไลค์ครับ นะ กดไลค์ครับกดไลค์ไปครับนะกดไลค์ไป เขาทำอาชีพสุจริต ไม่เหมือนมึงเหี้ยขายยาอมขายลูกอม รักสบายหวังรวยทางลัดอีสัตว์มันต่างกันนะอีดอกกระพือ เขาทำงานโรงงานไก่เพื่อส่งเงินมาให้ลูกให้ลูกให้พ่อให้แม่ ทำงานอาชีพสุจริต แต่มึง มีพฤติกรรมอยากรวยทางอ้อมด้วยการจำหน่ายลูกอมอีเวนมันช่างแตกต่างกันมึงเข้าใจไหมอีดำ เขาเอาลูกไว้ในบ้าน มึงเข้าใจไหม เขาไม่ได้ขัง มึงพยายามที่จะดึงเขามาเฮี้ยเหมือนมึงว่างั้นมึงเฮี้ยที่ทำลูกมึงตายมึงพยายามสื่อให้สังคมเห็นว่าเขาสองคน ก็ชั่วเหมือนกันชั่วเหมือนมึงว่างั้น ว่าจังสั้น เลอ อะไรของมึง อิจฉาแค่นั้นยังไม่พอครับยังมากล่าวหาว่าอะไรครับ หาว่าน้องคนเล็กเอาประแจตีหัวพี่ชายคนโต จนหัวแตกแล้ว พ่อแม่กลับมาพี่สาวกับพี่เขยกลับมามาดุพี่คนโตจนพี่คนโตต้องวิ่งเข้าตู้
ทั้งร้อนทั้งฝนทั้งฝุ่นใคร
พี่คนโตต้องวิ่งเข้าตู้ มึงจะเลิกใส่ร้ายเขากี่โมงเรื่องนี้จริงไม่จริงกูไม่รู้กูบอกแล้ว ผมกะไว้แล้ว นะ พี่สาวคนโตเล่นกับหมาหมามาเลียปากเห็นไหม พี่รักสวัสดีครับ เล่นกับหมาหมาเลียปากอีเวนเนี่ยเรื่องการขังเอาไว้ในบ้านไม่มีนะครับ แต่เขาให้อยู่กันแต่มันบิดคำพูด บิดคำพูดเพื่อให้ดูไม่ดีเพื่อให้พี่เขยพี่สาวคนโตในฐานเรื่องนี้ดูไม่ดีเพียงแต่ว่าเขาให้พี่คนโตดูแลน้องชายคนเล็ก เนื่องด้วยเขาสองคนต้องทำงานตั้งแต่7 โมงถึง2 ทุ่มอันนี้จริงทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกเพื่อหาเงินมาให้พ่อตาแม่ยาย ทีนี้ด้วยความที่พ่อตาเนี่ยพ่อตาเห็นว่าหลานอยู่สองคนเอางี้ไหมเอาหลานสองคนมาเรียนที่นี่ไหมกลับมาอยู่ที่นี่ไหมด้วยความที่พ่อตาเนี่ยรักหลานสองคนคนนี้มาก เลยทำให้อีวันทองหรืออีดำเนี่ยไม่พอใจเรื่องนี้หาว่าตากับยายในฐานอย่างเนี้ยรักหลานชายมากกว่าลูกของมัน เกิดแรงอิจฉาริษยา เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับซีเข้าใจยังเพราะฉะนั้นผมฟันธงว่าเขาไม่ได้ขัง แต่ได้ยินมาว่าเขาให้พี่คนโตเพราะว่าพี่คนโตเริ่มโตแล้ว พี่คนโตเริ่มโต ก็เลยพี่คนโตเลี้ยงน้องเขาสอนลูกเขา ให้ลูกๆรักกัน นะครับให้ลูกๆรักกันให้พี่คนโตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลลูก เขาสอนลูกแบบนี้ ไม่ใช่มึงอีสัตว์ สอนลูกยังไง ฮะสอนลูกอยากให้ลูกมีผัว อีเวน FC ติดตามเรื่องนี้มา5 ปี ทุกท่านเห็นพฤติกรรมของพี่เขยกับพี่สาวคนโตไหม โดยเฉพาะไอ้พี่เขยเนี่ย รักลูกอย่างดวงใจไปไหนเนี่ยก็จะพูดกับลูกจาดีๆพูดจากับลูกเพราะ ใส่ใจดูแลลูกไม่เคยให้ลูกห่างสายตา แล้วมันจะเป็นอย่างที่ดำพูดจริงเหรอ FC ฟังและคิดวิเคราะห์ตามกันนะ ว่าสิ่งที่ดำพูดจริงหรือไม่จริงผมบอกแล้ว พี่สาวคนโตเล่นกับหมาหมาเลียปากเห็นไหมอย่าไปเล่นกับมันอย่าเอาตัวเองลงมาต่ำกับมันมันต่ำพอเราอย่าลงมาต่ำกับมัน เข้าใจไหมตอนนี้มันช่วงสถานการณ์คือช่วงบิดเพื่อให้สังคมเข้ามารู้ว่าไอ้พี่เขยพี่สาวที่ชั่วขังลูกตัวเองไว้ในบ้าน อลงกรณ์สวัสดีครับอลงกรณ์ให้คอมเมนต์ไม่ขึ้นให้ฟรีแม่ของใจ3ดวงนะครับคอมเมนต์ไม่ขึ้น สวัสดีครับอลงกรณ์พี่รักพี่มัมมี่ FC ของใจ3ดวงครับคอมเมนต์ไม่ขึ้นทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นวะ แม่ครับผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยเห็นแค่อลงกรณ์เนี่ยตรงอลงตรงนี้เห็นตรงอลงกรณ์โอเคโอเคขึ้นละ แม่ของใจ3ดวงครับขอใจ3ดวงกดไลค์ผมด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น FC ฟังผมนะ FC ฟังผมให้ดีๆเนี่ยป้าน้อยสวัสดีครับผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงนั้นผมได้ข่าวเรื่องนี้มา ไอ้อ้วนอ่ะมันได้ยินข่าวเรื่องนี้มาซึ่งเขาเคยเล่าให้ฟัง ว่าเนี่ยเขาว่าสอนลูกเขาให้ลูกคนโตเลี้ยงน้องคนเล็ก ต้องช่วยพ่อช่วยแม่ นะครับช่วยดูแลกันนะลูกพี่น้องต้องช่วยกันดูแลนะลูก เนี่ยนี่คือสิ่งที่พ่อไอพี่คนโต นะไอพี่คนโตกับไอพี่เขยกับไอพี่สาวคนโตเนี่ยสอนลูกแบบนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการขังไม่มี มาต่อเรื่องที่สอง อีเวน